สวัสดีครับ ผมชื่อนายครรชิต รัตนพงศ์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขั้นตอนการใช้สื่อการสอนนะครับ เรื่องหลุมสีพาเพลินครับ ผมเป็นครูประจำชั้นห้องเรียนมอนเตสซอรี่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือสื่อชิ้นนี้นะครับ ก็จะสอนให้นักเรียนได้รู้จักสีนะครับ ก็จะมีสีชมพู สีน้ำเงินนะครับ สีเขียว แล้วก็สีส้มนะครับ โดยก็จะมีหลุมสีอยู่สี่หลุมนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ย จับคู่สีทั้งสี่สีนี้ให้ตรงกับหลุมนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็คือไหลลูกบอลแต่ละสีเนี่ยลงไปให้ตรงกับหลุมตนเองนะครับ ถ้าไหลได้ตรง อย่างเช่นสีส้มก็อยู่หลุมสีส้ม สีชมพูก็หลุมสีชมพู สีน้ำเงินก็หลุมสีน้ำเงิน สีเขียวก็หลุมสีเขียว จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อครูทำเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ทดลองทำด้วยตนเอง ก็ถ้านักเรียนทำไม่ได้ก็ให้คุณครูนะครับ ช่วยจับมือนักเรียนพาทำนะครับ ประโยชน์ของสื่อชิ้นนี้นะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้ฝึกทักษะการใช้สีแล้วก็ใช้มือในการขยับเขยื้อนร่างกายนะครับ ขอบคุณมากครับ